มาออกแล้ว ขนาดนี้ อนาโบลิกเป็นตัวนำสตาร์เลตที่สอง พอทอที่สาม แวนควิสที่สี่ ชาสิริที่ห้า ต่อไปเป็นคมเดช ที่โค้งไปสามคมเดชเป็นตัวนำ แวนควิสที่สอง ชาติสิริที่สาม พอทอสที่สี่ สตาร์เลตที่ห้า ต่อไปเป็นคมเดชยอดรักบ้านนา ที่โค้งไปสองออกทางตรงอนาโบลิกเป็นตัวนำชาติสิริเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ชาติสิริเป็นตัวนำขณะนี้ชาติสิริเป็นตัวนำแวนควิดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาด้วย ขณะนี้แวนควิดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้แวนควิดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมา ไอ้ทาง มาออกแล้ว ขนาดนี้อนาโบลิกเป็นตัวนำสตาร์เลตที่สอง พอทอที่สาม แวนควิสที่สี่ ชาสิริที่ห้า ต่อไปเป็นคมเดช ที่โค้งไปสามคมเดชเป็นตัวนำแวนควิสที่สอง ชาติสิริที่สาม พอทอสที่สี่ สตาร์เลตที่ห้า ต่อไปเป็นคมเดชยอดรักบ้านนา ที่โค้งไปสองออกทางตรงอนาโบลิเป็นตัวนำชาติสิริเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ชาติสิริเป็นตัวนำ ขณะนี้ชาติสิริเป็นตัวนำแวนควิดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาด้วย ขณะนี้แวนควิดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้แวนควิดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมา ไอ้ทัน